วันสวนวันสวนแก้ไม้วันสวนผู้สวนนอนเอ่ย สายเอ้ยขอเสินฟังเอาถอนคอนสวรรค์สิได้กล่าวทั้งสาวเล่าถูกซ้ำสั้นมาฟังบันบอนสีจา คนเล่าแม่นสิวฝากฟ้าหรือฝากแผ่นดินสูงแม่นคนเล่าเศร้าพุดอันดังเดียวดอกกันนี่ ลุงเอ๋ยไผก็มีดอกใจตั้ง หวังเอาตนเป็นต้นห่มคือพ่อใส่ให้กวงให้คนส้นได้พึ่งเงา อันนี้ไผเก้าใจเขาในศีลธรรมเป็นที่เพึงวันทานบนอบน้อม แรงเศร้าบ่ปล่อยวาง เพราะว่าเราเคยถือดอกสินสาง บ่ป้าวางให้แฟนเป่าโยมือทุกคำเศร้าวอนเว้าพุทธองค์ ย่านว่าย่านซ้ายลงดอกสินหาอันปานาสิเป็นบาปย่านลืมสินเจ้าหาขอเฮียนพ่อแล้วแลนกาย อันสองอากีนานันเดไอ เฮียนกายไปแล้วบ่จื้ออยู่บ่คำเพิ่นเว้า แรงเศร้าก็ใส่ใจ หมกสาวาบ่ให้ไปดอกตัวต้ม หลอกคนใด จากน้อยมันสิเป็นกรรมบาปสินำดอกมาตอง กาเมกาเมของเจ้าหวงหาม ระวังเอาอย่าประมาทลูกเมียเพิ่นผัวเพิ่นอย่าไปลอยลักลิ้นสู้หาสู้ซ่อนบนหมู่เขา ขอหาสุราเมนีรักเจ้า อย่าเมาโพดเสียศักดิ์ศรี กินให้มันดอกพอดีอย่าลืนของพระโคเว้า คนเฮาขั้นไผถือดอกสินหา สิพ่อกินพ่อจ่ายไผบ่ไกลลวงดื้อคนเฒ่าสินับถือ ใจเอ้ยน้องว่าคนนั้นคือไอ ต้องบ่ไกลข้ามลวงขอหาเพิ่นห้ามห่วงอย่ากระทำสิ่งนี้บ่ดีแท้แม่นแน่นอน เอาล่ะสิโจลำโจฟอน คอนสวรรค์ไปนี่ก่อนมีตอนเทื่อหนา สิมาเกี่ยวมันต่อไป โอ้โอละนอ อุ๊ย